หลีกหนีความวุ่นวาย เข้าไปชมเมืองเล็กๆแต่น่ารัก เมืองที่ผู้คนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เมืองแห่งวิถีชุมชนที่มีเอกลักษณ์ มีอาหารอร่อยหลากหลายที่ขึ้นชื่อ ที่นี่ บ้านนาต้นจั่น จังหวัดสุโขทัยบ้านนาต้นจั่น ตั้งอยู่ในตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงการเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์ความดั้งเดิมเอาไว้ และที่นี่ยังมีธรรมชาติให้เราได้ไปเสพ ซึ่งเราสามารถไปเที่ยวแบบวันเดย์ทริป หรือเข้าไปพักแบบโฮมสเตย์ก็ได้นะวันนี้เราจะเริ่มต้นท่องเที่ยวกันที่สะพานไม้ไผ่ทุ่งเสลี่ยม สะพานนี้คนในชุมชนได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมา เพื่อให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆได้เดินชมบรรยากาศชิคๆชิลๆของท้องทุ่งนา ซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ใครที่ชอบถ่ายภาพไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง แต่แนะนำให้มาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆ เพราะแสงจะสวยและไม่ร้อนมากหลังจากเดินชิลชมบรรยากาศทุ่งนาสวยๆกันไปแล้ว ก็ได้เวลาที่จะพาทุกคนไปกินอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่กัน กับอาหารที่ชื่อ ข้าวเปิ๊บ จุดกำเนิดข้าวเปิ๊บนะครับมาจากไหนอะครับ
จุดกำเนิดนะ
ครับผม
ก็มาจากยายเครื่องนี่แหละลูกยายเครื่องทำให้เด็กๆกิน
ครับผม อืม
ลูกยายเครื่องมีห้าคน
ครับผม
ทำให้ลูกกิน
ครับ
อย่างเตี๋ยวเบนะลูกนะเตี๋ยวเบก็ข้าวแป้งข้าวเปลือกไปแหละ
ครับ
เอามาตากให้มันปหมาดๆนี่ก็เอามาหั่น
ครับผม ครับ
มาหั่นเป็นเส้นเล็ก
ครับผม
ถ้าอยากกินอยากหั่นเป็นเส้นใหญ่
ครับ
น้ำซุปมีอยู่แล้ว
ครับ
น้ำซุปหยอด
ครับผม
ถั่วป่นก็ทำเองอะไรทำเอง
ครับผม
มาถึงทุกวันนี้แหละค่ะ
ครับ ทำมากี่ปีแล้วครับผม
ทำมาสี่สิบหกปีแล้วค่ะ
สิบหก ปีใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อืม
ที่แรกนะจะตั้งเป็นข้าวเปิบเป็นข้าวเอิบตั้งตั้งหลายคนนะตั้งกันอะ
ครับ
แต่คนคนที่ช่วยกันตั้งตายหมดแล้ว
อ๋อ
<laughs> คนแก่
ไม่ ก่อนจะมาเป็นร้านใหญ่ขนาดเนี้ย เมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างครับที่ร้าน
เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นแหละลูกแต่ว่ามันไม่มีอะไรหรอก
ครับผม
มีแต่ยาคายายก็เอาไอ้ยาคาตากตากเป็นแผ่นอย่างเงี้ยลูกเป็นข้าวแคบนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับผม
ตากแห้งแล้วปิ้ง
แล้วมันดังได้ยังไงครับ ทำไมอยู่ดี ๆถึงดัง
ฮะ ปากต่อปากลูกยายไม่มีอะไรหรอกลูก
อืม จริงด้วย
แต่แต่ถ้าหากว่าอย่างคนพื้นๆมานะเขาบอกบางคนก็เห็นว่าโอ้ไม่น่ากินอย่างนั้นนี่ยายก็ทำให้กินฟรีไงลูกเอากินไปลูกยายไม่เก็บตังค์ละชิมชิมมาถึงที่นี่แล้วอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ <chuckles> ครับผม
นี่ก็ให้เขาชิม
ครับ
นี่แหละครับ อาหารพื้นบ้านจากเตาถ่าน อาหารที่ถูกปรุงแต่งจากวิถีชีวิตดั้งเดิม ที่ทำมายาวนานกว่า สี่สิบหก ปี ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปิ๊บ ก๋วยเตี๋ยวแบ หรือข้าวพัน กับอาหารที่มีกลิ่นเตาถ่านพื้นบ้านแบบนี้ นอกจากเราจะได้รสสัมผัสรสชาติอาหารที่อร่อยแล้ว เรายังจะได้ซึมซับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม วิถีชุมชนในแบบชาวนาต้นจั่น เพราะว่านี่แหละ คือความฟินอย่างแท้จริงถ้าพูดถึงวิถีชุมชนของชาวนาต้นจั่นนั้น ก็ไม่ได้มีเพียงแค่อาหารที่ขึ้นชื่อเท่านั้น แต่ที่นี่ยังมีภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่ได้รับการสืบทอดมาอย่างยาวนาน อย่างผ้าหมักโคลน ภูมิปัญญาที่แสนเรียบง่ายจากท้องทุ่งนา จากความบังเอิญจนเกิดเป็นไอเดียของชาวบ้าน ที่ผสมผสานระหว่างดินและผ้า จนทำให้ทุกวันนี้กลายมาเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ขึ้นชื่อของที่นี่ นี่เขาเรียกตลาดอะไรอะครับ
ตลาดสามแคร่ค่ะ
ตลาดสามแค
มีศุกร์เสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ทำไมเรียกตลาดสามแค
ก็มันจะมีร้านหลักอยู่สามร้านนะคะ คือร้านน้ำร้านขนมแล้วก็ร้านส้มตำ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ที่เป็นร้านผลไม้คือเป็นของชาวบ้านที่ คือเขาอยากมาก็ได้ไม่มาก็ได้ แต่สามร้านหลักนี่ต้องเป็นเหมือนว่าต้องมีอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่แหละครับ วันเดย์ทริป วันแสนชิลที่บ้านนาต้นจั่น ชุมชนเล็กๆ ที่ไม่ได้มีแม่น้ำไหลผ่าน ไม่ได้มีน้ำตกให้ลงเล่น แต่ที่นี่มีรอยยิ้มของชุมชน คอยต้อนรับที่แสนอบอุ่น มีวิถีชีวิตที่มีเอกลักษณ์ มีความร่วมมือร่วมใจของชุมชนที่เข้มแข็ง ลองมาเที่ยวดูสิครับ แล้วคุณจะรัก ชุมชนบ้านนาต้นจั่น จังหวัดสุโขทัย